สิ้นปีนี้ภายใน 31 ธันวาคม
ช่วยทีมงานให้ประสบความสำเร็จ จะช่วยใคร
2564 พี่กิฟต์วราพรการันมีเป้าหมายระยะสั้นกับตัวเองยังไง
ให้ประสบความสำเร็จตำแหน่งอะไรครับ
และในธุรกิจนี้มีเป้าหมายอะไรบ้างเชิญค่ะ
สิ้นปีนี้นะคะโบก็มีเป้าหมายที่โบจะช่วยทีมงานค่ะ ให้ประสบความสำเร็จโบก็อยากสร้าง diamond นะคะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะวราพรการันค่ะ
ใต้สายงานโบค่ะ
ก็อีก3 เดือนนะคะอีก
อ๋อ
อาจารย์โน
3เดือนหลังจากนี้
สร้างกี่คน
จะต้องสำเร็จที่50,000ค่ะ50,000นี้เราจะมาทำอะไร
ค่ะ โบ
เป้า
สร้าง
มี diamond ใต้สายงานนะคะ
หมายก็คือเพื่อครอบครัวค่ะ แล้วก็เพื่อหนี้สินที่กำลังที่จะเพิ่มขึ้นทุกวัน
กี่คน จะสร้าง
สี่คนค่ะอาจารย์โน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถ
หมายถึงว่าจากนี้ไปถึงธันวานะ
แล้วก็ คือ ทุกอย่างต้องทำให้มันเป็นปัจจุบันนะคะ
จะสร้าง 4 รหัสไดมอนด์เลยเหรอ
อยากได้เงินก้อนนี้มาทำให้ทุกอย่างเป็นปัจจุบัน
มีเสียงข้างๆแทรกใช่ไหม
แล้วก็ความสามารถก็คืออยากจะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร
ไลฟ์สดขายต้นไม้ที่ตัวเองตั้งใจแล้วก็รักตรงนั้น
ทางนี้ไม่ค่อยรบกวนเท่าไหร่ สมาธิดีๆ จนถึงสิ้นปีนี้จะปั้นคนเป็นไดมอนด์กี่คน
แล้วก็ อยากจะทำออนไลน์ให้มันเก่งขึ้นที่สุด
สิ้นปีนี้สี่คนค่ะอาจารย์นก
คือหมายถึง สามารถมี
4 คน
แล้วก็
ลูกค้าในออนไลน์
พอพูดชื่อเขาได้ไหม
นะคะแล้วก็
มีตัวตนอยู่ไหม
อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงก็คืออยากจะ
นึกออกไหม
มีค่ะ
ให้
ใครบ้าง
นึกออกค่ะ
ผิวพรรณของตัวเองนี่กลับมาแบบ
หนึ่ง
พูดชื่อเลยเหรอคะอาจารย์นก
สวยอีกครั้งหนึ่งอะค่ะพูดตรงๆว่าเมื่อก่อนตอนที่กินอาหาร
ชื่อเล่นก็ได้ชื่อเล่น
ตอนนี้ที่
เสริม เยอะ
มีโอกาสเป็น diamond ได้ก็จะมีพี่ลินค่ะแล้วก็มี
มันก็ทำให้ร่างกายเราดูดีแต่ตอนนี้ โดนวิกฤตโควิดมันก็ทำให้เราเนี่ย
นิค่ะ แล้วก็จะมีปลายฝนค่ะ
ท้อเหนื่อยล้า
แล้วก็จะมี
แล้วก็เงินที่จะไปซื้ออาหารเสริมก็ไม่มีนะคะ
นกกับแคทค่ะ
แล้วก็
อ๋อ มินลิน มินนิปลายฝน
จำนวน downline
แล้วก็นกเหรอ
ที่อยากจะช่วยก็คือตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
นกกับแคท
โฟกัส 2คนค่ะก็คือพี่ปูตอนนี้
โอเคเยี่ยมเลย ชัดเจนนะ
วันนี้ก็ไม่สบายมาไม่ได้นะคะจริงๆแล้วอยากจะมาด้วย
นี่คือเป้าหมายของเรา ในสิ้นปีนี้ ครับ
แต่ว่าอยากจะช่วยพี่ปูให้หลุดพ้น
ค่ะ แล้วก็โบก็มีเป้าหมายนะคะที่จะเป็น
นะคะไม่ต้องเป็นแม่ค้าเร่ร่อน
Blue Diamond นะคะในมีนา
แล้วก็พี่แจ็คด้วยนะคะ
โอ
2565 ค่ะ
แล้วก็
้ 9 วัน
เพราะว่า ใช่ค่ะโบก็อยากมีเป้าหมายที่โบอยากทำเพื่อลูกค่ะอาจารย์นก
คือ ปฏิญาณกันแล้วว่าถ้าไม่ได้คือต้องได้อะค่ะอีก3 เดือนต่อไปข้างหน้าแล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
โบก็เป็นคนหนึ่งที่จากลูกมาค่ะแล้วโบก็อยากมีเป้าหมายในถัดไป
ขอบคุณค่ะ